เบิ่งหมูนี่จ้ะ ปาด จ้ะ ไม่ได้เคลียร์ยากพี่น้องเอ้ย นี่อีกจ้า อู้น้อง อู้ นี่อีกเนาะจ้ะ อีก นี่ มาจ้ะ ไปพี่น้อง เอาใส่ถุงก่อนจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกับช่องไทยวังสะพุงจ้า มื้อนี้พามาสำรวจโคกเห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง ฝนตกแห้งแห้งแต่เมื่อคืนเนาะจ้ะ มาจะมาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้องว่ามันสิได้บ่เนาะจ้ะ นี่ ไอ้ที่ผมเบิ่งเด้
มันยังน้อยอยู่ มันยังน้อยโพดเนี่ย
อืมหาก็ออกพี่น้องโคกใหม่เนาะจ้ะ
มันยังน้อยอยู่ ใช่
พากันมาสำรวจ ไปหาเบิ่งกันจ้ะ เม็ดแรกจ้ะพี่น้อง น้ำเสาะลงมานะจ๊ะ แต่ฝนตกใส่จ้ะ ให้ลองเคลียร์เบิ้งนะจ๊ะพี่น้อง ในขันเห็นจะถ่ายให้เบิ้งอีกนะจ๊ะ เห็นแล้วจ้ะ น้ำเสาะนะจ๊ะ นี่ อืม พี่จับเนี่ย ปาด
เรียนพอได้หรอกอยู่
จ้ะ
คนตาดี ไม่บอกของงงอยู่ เสียผมจะสวย ก็มาฮอดนี้ ตาบดี สามสี่ห้าเมตร
หมูเดียวจ้ะพี่น้อง น้ำเสาะ พออีกแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะขันฝนตกใส่เนาะจ้ะพี่น้อง หาง่ายเนาะจ้ะ มาเก็บเอาเลยจ้ะ โอ้ยกำลังเม็ดน้อยๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่จ้ะ เอาแต่อันที่มัน เป็นตะเคี้ยวได้เนาะจ้ะพี่น้อง ได้ย้ำบ่ได้เอาก็บ่เอาหรอก อืม อีกจ้ะ อีก พี่อีกพี่น้อง นี่จ้ะ เม็ดใหญ่จ้ะพี่น้อง เห็นขาวๆแต่ไกลเลยจ้ะพี่น้อง อืม กิ้งกือกินไส้ข้างในไปแล้วจ้ะ น้อยๆเอาไว้กัน จ้ะพี่น้อง พออีกแล้วพี่น้อง แล้วมาจ้า โอ้ของอีเลอยู่พี่น้อง จ้ะ เห็ดเผาะแดนนี่ก็จ้ะพี่น้อง อีกแล้วพี่น้อง อยากไปพูดนะจ๊ะ ซาน้อยไล่จริงพี่น้อง เบิ่งหมูนี่จ้ะ พาด จ้ะ ไม่ได้เคลียร์ยากพี่น้องเอ้ย เก็บจ้ะเก็บพี่น้อง มีอีกจ้า อู้พี่น้อง อู้ โอ้พี่น้อง อยู่บนประเทศนะจ๊ะ นี่อีกแล้วจ้ะ อีก นี่ มันค่ะพี่น้อง มาจ้ะ เอ้ยพี่น้อง เอาใส่ถุงก่อนจ้ะ ใส่แล้วจ้ะพี่น้อง น้อยๆอยู่นะจ๊ะ บานได้ไงคะ บ่ห้าจะได้เคลียร์นะจ๊ะ บ่ห้าจะได้เคลียร์เลยจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง อืม มาแล้วจ้ะมื้อนี้ มันมีฮอตคนเนาะจ้ะ เปิด โคกเปิดปลาให้พี่น้องอีกแล้ว พี่น้องว่ามันที่เห็นเอารถ
ไม่แล้ว
ก็เห็นนี้เก็บเอาเก็บเอาอยู่นะจ๊ะ
เก็บเอาบกบก
อืม บกก็มีเนาะ จ้ะพี่น้อง นี่
โอ้
อืม เก็บเอาพี่น้อง เนี่ย
ตามกัน
เม็ดน้อยมันไล่กินใหญ่
อืม เห็นเม็ดน้อยจะแซ่บ
จ้ะพี่น้อง ไปกำหนึ่ง
ดิบเบิ่ง เป็นแซ่บๆเป็นแห้วๆ
ไอ้อย่างกินมันนะ
อืม อุ้ย ใส่หุ่งจิก
เต็มกำมือแล้ว
ติดใส่หุ่งบุกบุก ไหลหุ่งไปให้
จ้ะ เป็นขี้ทรายเนาะ
อืมปวดงาน
หาง่าย อีหยังกินอีก กินคือกิน เว้าแล้วจ้ะ จ้ะพี่น้อง ยังหาเก็บเอาจ้ะ อืม อึบ จ้ะพี่น้อง ขาวๆอยู่นี่จ้ะ ไอ้มงละกำอยู่นะจ๊ะ จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ได้ประมาณครึ่งโลแล้วนะจ๊ะ
เก็บไปนะ
เก็บเลย เดี๋ยวนิ่มพอพี่น้อง
อยู่ แต่คุณที่ควรเที่ย
น้ำโซะจ้ะ เพีย
นี่ก่อน
เบิ่งในทุ่งคน อือหือหัวพี่น้อง มันมันมันพอใส่เพิ่นนะพี่น้อง หน่วยใหญ่นะจ๊ะ เอกจ้ะ ไข่ปักใหญ่พี่น้อง สรุปผลงานนะนอกจากพี่น้อง จ้ะ บูแต่พูดได้หลายๆเนาะจ้ะ นี่อันนี้โลนึงจ้ะสั่งแล้ว อันนี้เก้าขีดเนาะจ้ะ อันนี้ของใหญ่หกขีด ของแอลห้าขีดน้อยกว่ามูแต่ว่าแอลได้เห็ดละโงกนะจ๊ะ
ได้
แอลได้เห็ดละโงกมูหนึ่งจ้ะได้ไล่กว่ามูปะเนี่ย
ได้กูมูอยู่ อ่ะเฮละงกสองดอกเดี๋ยวมาสู่
ใส่แล้วใส่น้ำกันแล้วเนี่ยเห็ดละโงกเรื่องก็ออกนะจ๊ะพี่น้อง
ใส่ไปกันนะเห็นแล้วก็เหลือง กำลังเป็นสัญญาณที่ดี
พากันมายามโคกนะจ๊ะมายามปลาเปลี่ยนปลาใหม่
สัญญาณที่ดีที่ที่ที่ออกดูอย่าพูด
โชเฟอร์นะจ๊ะพี่น้องไปเก็บผักกูดมาเว้ย
อ้าวอย่าหลงนี่
โอ้
มันเอาเฮาไป
คุณนะ
ค่ะใหญ่ค่ะ
ผมจะได้ส่วนแบ่งกันนะ
เออ
โคตรพอจริง
ฟาดงามเก่ง งามข้างนอก เอาเอาแบ่งกันเนี่ย
กูดปลา
ไม่
เอาเนี่ยให้แบ่งไอ้นิ่มกับไอ้แอลนะของแม่กับ
เอ้าผู้ใดได้หมานี่นะ
แอล
แอลได้เห็นละโงกพ่อ
ได้เห็ดละโงก
โอ้ผีบาตัวเนี้ย
มัน
พี่บาได้เห็ดละโงก
ของพ่อเอามารวมกันแล้วของพ่อมันโลนึงพอดีของเธอเจ็ดขีดกว่า อันนี้จะแบ่งไปให้อันน้อย
อืม
ของยายดิ
จ้ะพี่น้อง
ของยายได้หกขีดกว่ากว่าเท่าของเธอเลย
อืม
อืม
น้ำซื้อมาไปใส่ให้พ่อได้ใส่อันนี้
อื ม
เออเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่อึ่งก็ไม่ได้ใส่ แบ่งกันนะแอล
สัญญาณที่ดีแล้วเนาะจ้ะเห็ดละโงกกำลังสิออก เตรียมห้ากระตาไว้ถ้าใส่งามๆก็เนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า
จ้า จ้า